รถแห่ รถแห่ไง เออโจมตีได้เงานอนนี่
เนี่ย รถแห่สุริยันเศร้าครับ
เงาเบียร์แล้วเนี่ย เห็นไหม หรือยันซาวนะครับ วันนี้ ใส่ตู้เสียงกลางใหม่นะครับ แหลมจรวดแปดคูณแปด สิบสองนิ้วแปดดอกนะครับพร้อมด้วยฮอนดูใบฮอนดูใบอย่างที่เห็นนะครับ นะ นี่ผมมีสางมานำ สางไม่มาถือตัวมาจากกรุงเทพ เรียบร้อย
ถอนกับสร้างใหม่ก็นอกพี่มื้อนี้เขา เดี๋ยวเรียบร้อยถอนก่อนพี่จะไปเมื่อ
เอ้
จะเฝ้าต่อ
เรียบร้อยจะนั่งอยู่เสือเหงานอนละ วันนี้วันที่สามสิบแม่นปะวะ
งานครับ
สามสิบธันวา อ่าพรุ่งนี้คันนี้มีงานนะ นัดไว้ตั้งแต่เดือนใดพวก
เราไปจนลืม
นัดไว้จนลืมละ เออ มี power amp bass แท่นหนึ่ง อ่า ยังวะฮอนดูไบอันหนึ่ง network ยังว่าหลายแนวอยู่ครับ
ปลั๊กไฟ
อ่าปลั๊กไฟ แล้วก็ อ่าคันนี้เป็นเบสสิบแปดนิ้วครับเป็นเทอร์โบ เทอร์โบสิบแปดด้านหน้าหกดอก ด้านหลัง ด้านหลังท่านได้ยางครับเบิ่งอยู่ เหมือนเดิม เอาด้านหลังมันหน่อยก็ได้นี่แม่นปะครับ
เข้าไปด้านหน้าครับ
ด้านหลังเบสสองดอกเสียงกลางก็ หกดอกนะครับ สามคูณหกนะฮะ เป็นยกมาไว้ข้างหน้าเบิดนะครับ นี่ฮอนโหลดด้านหน้า เสียงแหลมจรวดนะครับ เดี๋ยวฮอนดูไปเราจะเอาขึ้น ตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ พาดู power amp ดู นี่สี channel ก่อนมืดนะ สี channel ครับเสียงกลางแหลมนะครับ แล้วก็คอร์ดโบสนะฮะ power คาวกับเบส นะครับ ก็ ประมาณนี้ นี่เจ้าของหยุดไปนั่ง
ว่าสิได้เอ็มน้ำมันนี่แน่กัน
ไว้ได้ได้แอมก็ไม่ได้
โอ้
ผสมนัดโดน กล้องมันกล้องมันเบิดได้
แต่แต่ก็ทาทาทาเอ็มคือเก่าอะครับ
เอ้
ยังคอยฟังใหม่อีกรอบหนึงเนาะครับเนาะ
ถ่ายคือเก่าวันนี้ฟังมวนๆไปก่อน
เพราะว่า ต้องมายามกันถือว่ามายามมาเรียนนำกัน
มาเล่นช่วงท้ายปีเก่า
แม่นครับ ปี
ตอนรับปีเก่า
ปีก่อนก็มาปีนี้ก็มาปีหน้ามาอีก
มาเย็ก
แม่นครับถือว่า
ปีหน้าเสียวยังไหมครับ <laughs>
เหมือนมันกับ ตามใจเจ้าภาพ
เอ้ยเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
ที่แรกว่าสิเฮ็ดไว้แต่เปิดฟัง
เออ
เริ่มเรียกนี่จุดเริ่มเรียกไว้ฟัง
เบิดหลายแสนบัดนี้เปิดฟังจั่งใด
จ้าง จ้างกินจ้างไปจะหาจ้างรถแห่เพิ่นบ่ว่าง
เออ
ซื้อบัดนี้ เอาไปมามาจนฮอดมื้อนี้
เออ
จบจังได๋บุบัดนี้
จบจั่งใดบุ
ฝากติดตามเนาะครับเนาะ
ครับนี่ ได้ไหมแล้วเดี๋ยวเราทำการยกนะครับ นะรถโตโยต้าโตโยต้าอะไรครับ โตโยต้าอะไรครับ
โตโยต้าไมตี้
ไอ ที เอ็กซ์ นะครับ รถแคปอ่ามี ไอเครื่องปั้นพร้อม นี่ เครื่องปั้นใช้ดีไว้
โอ้แน่นอนแน่นอนครับ
ไว้นิ่งกิ๊บ
แม่น
นิ่งกิ๊บอยู่แล้วนะครับ
โอ้ใส่ใส่ใส่ดีครับ
<laughs> ประหยัดน้ำมันป่ะครับ
แม่นของผมผมบ่เคยไปสามชั่วโมงเทื่อเขาจ้างสามชั่วโมงฟ้าเจ็ดเจ้าภาพเลยครับ
โอ้ เปิดจนเขาไล่หนี
แม่นครับ
อืม เขาไล่หนีเลยเอาโอเค
นี่
เดี๋ยวมื้อแลงเขาฟังเสียงครับ รับรองว่า วันนี้ค่ำแน่นอน
ที่มาฮอดนี่ผมว่าสิฮอด กันวัดก็จะมีวัดป่าทั้งข้าง
เดี๋ยวกำลังต่อ network อยู่นะครับ
เราจ้าง